สวัสดีครับ เฒ่าเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็มามีหมวดตะวันหมวดเข้มแล้วก็ จ่าโหน่งนะครับ กับจ่าแก่ๆอีกคนหนึ่งนะครับ <coughs>
ไม่รู้
ไม่ต้องเรียก
ว่าใครจ่าใครหมู่อ่ะ
ไม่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 ต้องเรียกผมว่าหมวดแล้วนะ
อ๋อ
ใครเป็นหัวหน้าเป็น
พลทหารก็ได้
โหผลงาน
ใครเป็นหัวหน้าคนนั้นก็เป็นหมวดแล้ว
ไม่ เอ้ยเอาแล้วหมวดจะวิ่งสองคนสามคนไม่ได้ไง
เป็นพลทหารแล้ว
<laughs>
ผมเป็นพลทหารแล้วแหละ
เออ
ผมไม่ซีเรียสอะไรก็แค่เรื่องแค่นี้อ่ะเออขี่มาตาไก่อ่ะ
ผมขอ ขอ ขอ ขอเป็นตัว
ใครจะไปเครียดวะ
ขอเป็นตัวตามแล้วกันครับ
ได้
อืม
แต่ตอนเนี้ยเสียวไอตอนที่เกิดนี่แหละ ตรงที่เกิดนี่แหละ
อ่ะเกิดแล้วไปไหนอ่ะ
อ่ะขอเซ็ต
โอเค
รู้ไหมล่ะเกิดแล้วไปไหน
ของในไว้ในกระเป๋าเนี่ย
ขอฟาร์มไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีเสียงครับมีเสียง
อยู่แล้วแหละมันมีทีมอยู่นี่ข้างๆเราเนี่ย
อยู่ตรงโกดังล้าง
หืม
อยู่แล้ว
ไม่แน่ใจว่าบอดหรือเปล่า
ตรงไหนนะ
ไม่ทีมมันจะมี
โกดังล้าง
โกดัง
ทีมเกิดอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
โกดังร้างโกดังร้างหรือซากโกดัง
ซากโกดังอ่ะ
หรือผม หรือผมมาผิด อ่านผิดหรือเปล่า ขอโทษนะถ้าอ่านผิดอ่ะ
โอ้โห
ครับ
โอ้ แม่
น่าจะเก็บของอยู่
ไม่มีระเบิด ไม่มีระเบิดแล้วเราจะไปชาร์จมันยังไง ขอถาม
แต่ว่ามีเสียงเดียวไม่แน่ใจว่าเป็นบอดหรือเป็น
อ่า
ที่
ไม่รู้เหมือนกัน
น่ะ
โอ้ตายแล้วกู
เราต้องปรึกษากันเราต้องปรึกษากันวิ่งมาสี่คน
เราวิ่ง เราวิ่งเลาะไปด้านขวา
ถ้าเราวิ่ง
เออหมวด
ไม่ต้องวิ่งไปตรง
ตะวันเป็นตัวนำเลย
ๆก็
ตัดสินใจเลย
เนี่ย ผมไม่ใช่หมวดก็บอกอยู่
<laughs>
<laughs> เอาเถอะนะ
แค่นี้ แค่นี้นี่ไอ้นี่
ลิ้นวันนี้ลิ้นรัววันนี้ลิ้นรัว
แนะนำให้เฉย
หมวดเข้มไม่เป็นไรหมวดเข้ม
โอเคเดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรเขาลิ้นรัวอยู่เนี่ย
ครับครับ
จัดไปเยอะ ลิ้นจัดไปเยอะ
ไม่ลิ้นรัวไม่ลิ้นรัวก็ผมก็เป็นอย่างนี้ยอย่างเดิมอะ นำเลยนำเลยนำเลย เอายังไงใครมีระเบิดบ้าง
อุ้ย
เฮ้ย
แน่
โดนแล้ว
เอา
น่าจะ
ก็บอกแล้ว
สไนด์ ระวังระวังระวัง
ตะนง
เฮ้ย
ตะนงเอาระเบิดมาให้ผมดิ
มันมาทางผมนี่หว่า
สนองมีระเบิดเปล่า
มี
อุตส่าห์ว่าจะวิ่งสำรวจ
น่ะ มีเนี่ย
มาเอาตรงนี้มาเอาตรงนี้ดีกว่า
เรามีเรามีสี่คนแล้วไม่ปรึกษากันก่อนอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
แล้วความอะไรมัน
เดี๋ยวรอได้รอได้
ผมไม่ ผมไม่โทษใครนะ
มันอยู่ด้านขวาผมเนี่ย
เนี่ยความอะไรมันจะเกิด
มันอยู่ด้านขวาผมเนี่ย
ความตาย
อย่าวะ
ความตายและความนี่
อย่า เงียบๆก่อนได้ไหมฟั
ระเบิดหน้าที่สองลูก
งเสียงมันก่อนดิตะกี้ไม่รู้เลยว่าเสียงมันวิ่งไปทางไหนอะฟังเสียงมันก่อนดิ เลยไม่รู้เลยว่ามันวิ่งไปทางไหนครับเนี่ย แจ้งกันไม่ถูกเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพิจารณาในแล้วกัน
ใจเย็น
มันน่าจะวิ่งเข้าตรงบ้านนะฮะ
ไม่ ใช่ เนี่ยตรงเนี้ยผมได้ยินตรงเนี้ย
มันจะมี
ตอนเนี้ยผมได้ยินตรงเนี้ย
ฝั่งโกดังร้างแล้วมันจะมีบ้านเดี่ยวบ้านพักอะไรแหละ
ตอนเนี้ยผมรู้ว่ามันจะวิ่งเข้ามาในโกดังอ่ะ
มันยิงมาจากทางบ้านแหละ
มันน่าจะวิ่งข้ามฝั่งมาคนหนึ่งอ่ะ
โอเคถ้าเรารู้จุดนั้นแล้วว่ามีคนดักอยู่เราก็ต้องวิ่งอ้อมไป แล้วไม่ต้องวิ่ง
ถ้างั้นก็วิ่ง
ตรงไป
ถ้างั้นก็ถ้างั้นก็วิ่งเลี่ยงไปเลย
อ่า
เปลี่ยนทิศทางไปเลยก็ได้
นะ ก็แค่นั้นนะ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
นี่
ของใคร
นี่มีคนนั่นน่ะคน
เฮ้ย
เนี่ย
มันมีสองคนนั่นน่ะ มันวิ่งไปแล้วน่ะ
ยิงแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังยิงแล้วไม่ทันมันของมัน
ไม่ ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ย โดนแล้ว
ยิงแล้วไม่
โดนแล้วครับพี่น้อง
นะ
ใช้ปืนไอ้นี่ไม่ทันกินเขาแล้วปืน ไอ้ SKS ไม่เรื่องแล้ว <laughs> มันอยู
ตะนงตะน่งเดี๋ยว
สรุปแล้วเหลื
แกล็อกไว้ดิแกล็อกไว้
มัน
อพี่นงคนเดียวเหรอ
อยู่โกดังสองอ่ะโกดังสอง หมายเลขสองโกดังหมายเลขสอง
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกสโคปแกอะขึ้นมาอีก
วิ่งซ้ายมือ
หมอให้ขึ้นบนมาอีกสโคปอะสโคปเล็งไว้สโคปเล็งไว้ เออ
เอาปูที่นอนเลยลูกปูที่นอนเนี่ย
เล็งขึ้นมาอีก
ฮะ
ให้มันถึงอกมันอ่ะหรือไม่ให้ถึง
เล็งระดับหัวเลย
มาสอง
หัวมันอ่ะ
ระ
ตัวเหรอแล้วพอกินมันนะมันมากันสองตัว โอ้ยแต่มันพอกินกันเมื่อไหร่กับข้าว
ยิงแล้วมันไม่ทันยังไง เราก็ตายก่อนแน่นอนนะ เพราะเราใช้ชากาใช่ไหม
สกาไม่ได้เรื่องนะมันยิง
เออ
ไม่ใช่
ชากาไม่ได้เรื่อง
ตะกี้ SKS
อย่าไปโทษปืน
มันได้ SKS มา
อย่าไปโทษปืน อย่าไปโทษปืนโทษที่เราเนี่ยใช้คนที่ใช้นี่ แทนที่เราจะวิ่งไปขวาแล้วเสือกวิ่งไปซ้ายให้มันยิงฟรี
โอ้สองคนนะเสียงวิ่งไปวิ่งมา
ผมว่าผมนะผมไม่ได้ว่าใครนะ
เสียงวิ่งสองคนนะ
อืม มีระเบิดเสริมเปล่าตะหนง
เสียดายตะกี้
เอาขว้างไปดิ
เสียดายตะกี้ไม่มีถ้าได้ปืนกลมือน่าจะดีกว่า
หมดแล้วใช่ไหม
ระเบิดมีสองลูก ระเบิดควันมีลูกหนึ่ง
ไอ้
โอเคไม่เป็นไร
จะนองระวังเลยนะมันอยู่ตรง เสียงมันวิ่งไปตรงข้างหน้า
ถ้ามันไม่วิ่งมาถ้ามันไม่วิ่งมาแกก็ดักอยู่อย่างนั้นแหละช่างมัน
ลองเป็นงูดูครับลองเป็นงูดูเลื้อยไปดู ไม่ได้ยินเสียงหรอก
แกเสียดายทรัพย์ปะล่ะแกเสียดายไหม
ไม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งรบกวนเขาเดี๋ยวให้เขาตัดสินใจเดี๋ยวดูว่าเขาจะไปทางไหน
อ่า
ไม่ให้เขาตัดสินใจเอา บางทีเดี๋ยว
ผมเคยเป็นงูทีหนึ่งนะ
<laughs> ก็จำเป็นก็ต้องเป็น
ขนาดขนาด ขนาด ขนาดเลื้อยเข้าไปใกล้ๆมันยังไม่ได้ยินเลย เคยลองหัดเป็นงูที่เออเป็นงูทีหนึ่ง
ตอนนี้เราสิงร่างจ่าโหน่งอยู่นะครับ
เดี๋ยวแผนผมจะวิ่งไปทางด้านนี้นะ
มัน
อืม
ตอนนี้
จะแล้วแต่ที่จะคิดอ่ะ
ผมมองไม่เห็น
แล้วแต่ที่จะทำอ่ะ
แล้วก็เลาะ เลาะเลาะมาออกเส้นนี้
ได้ตัดสินใจเลย
ไม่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 เรา
เบอร์สาม
เอาตัดสินใจเลยตามที่ถนัดเลย
อ่า
ตอนนี้มีอย่างเดียวคือเอาตัวให้รอดเอาตัวให้รอด
ตัดสินใจเลยไม่เป็นไร ตัดสินใจเอง
ก็
เราจะไม่บังคับ
สอง
โอ้พืชไร่นี่เป็นธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
ไปเลยอยากจะไปไหนไปเลย
อาวุธฟรีก็ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยตะกี้ ยิงเขาได้แค่นัดเดียวปัก เขาก็ซัดเอาโป๊กโป๊กโป๊กเสร็จเลย
ระยะไม่ต้องคิดว่าระยะมันใกล้กันระยะเกิดอะมันใกล้กัน
ระยะเกิดมันวิ่งมามันเข้ามามันอัดกันเนี่ย
นะ อ่า
เหมือนเจอที่คลังแสงอ่ะคลังแสงอ่ะโอ้โห
หนึ่ง ใช่
โหดที่เป็นคลังแสงเนี่ย
หนึ่งในกรณีหนึ่งในกรณีเราคิดไปอีกทางใช่ไหมแล้วไอ้ศัตรูในยวิ่งมาอีกทางหนึ่งอ่ะ ความคิดเราไม่ตรงกันแล้ว ใช่ไหมลุง หรือ เออนั่นแหละแล้วก็ตายได้
แต่เดี๋ยวให้จ่าเขาตัดสินใจเอา
แล้วก็ตายแบบนี้
ตอนนี้
ก็ผมก็ได้ยิงเขาแล้วไงได้ยิงเขาอยู่แต่ว่ากระสุนมันลั่นช้าแล้วกระสุนมันอ่ะ จ่อจ่อไม่ถึงก่อของเขาอ่ะ ที่เขาใส่อยู่อ่ะ
ไม่เราใช้ชุดฟรีมาก็ธรรมดามันก็ได้อาวุธแค่พื้นๆมา
ปืน
ปืนพื้นๆ
ปืนจ่าตะวันเมื่อกี้มันพับไงมันวิ่งกระชับเข้ากันไป มันพับ
อืม
มันพับวิ่ง
ตอนนี้ต้องหาทางเอาตัวออกจากวงล้อมนี้ให้ได้แต่คิดถูกแล้วที่มาทางนี้เพราะว่าอะไรวะตะกี้ได้ยินเสียงสองคนวิ่งไปทางนู้นอ่ะ เราน่าจะไปทางนู้นอ่ะ
น่ากำลังเก็บของอยู่แหละ
คงงั้นแหละมันก็คงจะวิ่งแบ่งกันเก็บของแหละ ฮะได้ชุดฟรี
ไปแล้วไปนานแล้วแหละ
ไปเอาตัวให้รอดจ้า
ไปนานแล้วมันไปนานแล้วสนอง เชื่อผมเถอะ
ตอนนี้จ่าก็ใช้อะไร SKS กันเหรอ
อืมใช้ชนายอ่ะ
อ๋อ SKS เหรอ
เพราะว่าตะกี้ผมยิงไปน่าจะ3-4 นัดแหละมันไม่เข้ามันนะ แล้วก็อันนี้
ตะกี้มันวิ่งมาสองคนน่ะ
จังหวะมันวิ่งชนกันพอดีอ่ะเออมัน
มัน
วิ่งชนกันพอดีอ่ะ
ชนกลางปืน ปืนมันพับ
อืม
ไม่ตอนแรกลุงอ่ะลุงเห็นแล้วลุงเห็นแล้วลุงยิงจะยิงอีกคนนึงแต่อีกคนนึงมันวิ่งมาก็เลยไม่รู้จะตัดสินใจยิงใครไอ้คนนึงมันวิ่งเข้ามาข้างในมันได้ยินเสียงกระสุนลุงไง
เข้าตัวไงมันไม่ได้ยิง เลยยิงใส่ตัวเขาไม่ได้
มันก็วิ่งมาข้างในคราวนี้ลุงก็ไม่รู้จะเลือกยิงใคร ถ้าไปดูคลิปย้อนหลังก็จะรู้เองอ่ะ
อืม นะ
ตอนเนี้ยเอาตัวให้รอดก่อน เอาจะย้อนกลับไปหามันเหรอ เสียวอ่ะ
ก็แล้วแต่
ไม่ มัน เขาวิ่งหนีไปแล้วก็น่าจะไป
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อเอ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 อ
ตรงฟาร์มแล้ว ตอนนี้ต้องวิ่งย้อนสอนเข้าไปอ่ะถึงจะรอด
ก็คือพูดง่ายๆสวนทาง
ใช่ต้องย้อนสอนเข้าไป
เขาเรียกว่าหักเหมุมมอง
<laughs>
เบียดเบียนเบียดเบียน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  อ๋อดู ด้านขวามือนะ ได้ยินเสียงคนวิ่งมาหาละ อ๋อบอทเสียงบอทแน่นอน
ไม่ใช่หรอก
เสียงบ่นมาวิ่งตามมาแต่บ่นน่าจะเป็นบอท เดี๋ยวครับหาระเบิดไปไว้ใช้ เหมือนยาธาตุน้ำแดง มาแล้วมาแล้ว ด้านขวามือวิ่งเหยาะๆน่าจะเป็นบอท
เสียงมันได้ยินฮ่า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 
อยู่ด้านข้างกำแพงด้านซ้ายมือ
ฝนตก ฝั่งไหนไม่รู้นะ
ไม่เข้ามาหรอกไม่เข้ามา
ได้ยินชัดเลยอ่ะ
มันอยู่
บอดเฉยๆฟาร์มเลย
ไม่ใช่ นี่หรอกอยู่น่าจะอยู่นั่นแหละวิ่งไปวิ่งมางี้ไม่น่าจะใช่นักฆ่าหรอก
หรือเราอาจจะได้ยินไปเองนะเนี่ย
จัดหาทรัพย์สินของท่านไปนะครับ เอาอะไรติดตัวไปนะครับ ไปดูอันนี้โอ้ย นั่น นั่นแน่
ไอ้เตอ
นั่นแน่
ชิมิตาอิ
โอ้โดน โทษครับ
โอ้ไม่ใช่ SKS แล้ว
นี่ครับ เจอ
นี่แหละมันน่าจะยิง ยิงผมจากบ้านหลังนี้แหละตอนแรก
แทนที่จะได้ช่วยเพื่อนนั้นไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยแผลไว้ครู เอาไปมาการเล่นพืชไร่มันไม่หมูแล้วนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า
ในหมูเพราะว่าคนไปเล่นเยอะ
คนเล่นเยอะชื่อพืชไร่แต่คนเล่นเยอะ
ขึ้นไล่ ขนาดไหนขนาดไหนแมปธรรมดายังลงเลย
โอ้ ไหนมาเล่นเหมือน
ผมเจอสองรอบแล้วเมื่อวาน
โอ้ เล่น
เซตใหญ่ด้วยครับ
แสดงว่ามันซื้อมาแล้วมันคงเอามาใช้ด้วยแหละดูแล้ว โอ้แสดงว่าคน โอ้กล้าเอาตัว Night Vision มาใช้ในแมตช์ไล่นี่ แสดงว่าคนที่มาเล่นเนี่ยไม่ธรรมดานะแสดงว่ามันเล่นเอายอด
ไม่ต้อง
มันมาเล่นเอายอดแล้วอย่างนั้นนะ เลือดถามมันจะคง
ไม่เขากะเอา เขากะจะเอาเซตใหญ่มาตบเซตเล็กไง
นั่นแหละน่าจะเป็นงั้นแหละก็คงจะเป็นงั้นแหละ
ว่ามันจะกวดง่ายกวดเรียบ
ดูแล้ว ดูเป็นงั้นแหละเพราะว่าถ้า
ไม่ได้ยอดนะ
ไม่รู้
ผมบอกว่าไม่ได้ยอดนะถ้ามาลงในเพื่อนธรรมดานี่ไม่ได้ยอดแน่นอน
ไม่เขาอาจจะเป็นพวกโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ย เพราะว่า
อืมตีถ้าโปรนี่ไม่แน่นอน
เขาอาจจะต้องการวิว
เราทำคอนเทนต์ก็ได้
ใช่คอนเทนต์อะไรประมาณเนี้ย
คอนเทนต์
มาฆ่าพวกแบบมือสมัครเล่นมืออ่อนๆอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่มันไม่เขา
ยิงเอามัน
ไม่เขาได้เปรียบไงเขา มองการเคลื่อนไหวได้เปรียบกว่ามันมุมมองไม่เหมือนกันอะ
ก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับแล้วมันก็แพงกว่าด้วย
อย่างเราเนี่ย อย่างเรามองไปเงี้ยมันก็เป็นใบไม้เป็นอะไรใช่ไหมล่ะแต่นั่นเขามองเห็นเป็นตัวมีเป็นการเคลื่อนไหวของคนน่ะ
ใช่
เป็นบอทเป็นอะไรมันก็มีมันก็ชัดเจนอ่ะ ก็เสียเปรียบอยู่แล้วแหละ เจอใครเจอก็โดนก็เก็บอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ต้องซีเรียสครับเพื่อนผมขนาดระดับโกดังในโกดัง 50M ก็ยังตายก่อนเพื่อนก็มีเลย
เหรอ โอ้
ครับเล่นเล่นเก่งยังไง
โอ้มัน ไม่มันได้เปรียบอะเนาะมัน ไม่เกมมันก็ต้องการขายอุปกรณ์มันอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> มันต้องการขายอุปกรณ์มันไง มันก็กะขายอุปกรณ์แหละ
เออ
คุณอยากเก่งคุณก็ต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์ที่แพงๆมาใช้ประมาณนี้แหละ
จริง
พอไอ้พลอย
ถ้าคนเก่งๆจริงเก่งจริงไม่ต้องซื้อลุง
ทำไมกินน้ำมันแรงวะ ถอดปลั๊กน้ำมันเนี่ย
เก่งจริงไม่ต้องซื้อต้องไปปล้นเขาเอา
กินน้ำมันฟุ้งเลย ตอนนี้คนที่เสียวก็คือจ่าโหนงครับ <laughs> จ่าโหนงกูอยู่คนเดียวเลย ป่าเปี่ยวอุราไปหน่อยนะ ไม่มีใครเป็นหนุนหลังเลยโอ้
มาแล้วข้างหน้ามีคนแล้ว
พวกสวนมาฝั่งนู้นมั้งพวกเกิดจากฝั่งนู้นจะกลับมาฝั่งนี้ไง
เขาจะมาเอาตรงบ้านพักนะ เพราะว่าของดอกมันดีอยู่เหมือนกันตรงบ้านพัก
มันก็ต้องวิ่งมันจะมีทั้งพวกที่สวนทางกับวิ่งที่มันอยู่แล้วมันเกิด แมตช์หนึ่งน่าจะเกิดประมาณ 7-8 ทีมอ่ะ 7-8 ทีมอ่ะดูแล้ว เพราะว่าเคยเกิดตรง
แค่ลงเวสจะไปกลัวอะไร
อย่างมากก็
เกิดกลางๆก็เคย
เนี่ย
อย่างมากก็สามปีอ่ะ
แกวิ่งไปทางนู้นมันก็จบแล้ว
เจอพวกกลางๆก็เคยเจอมาแล้ว
แมปหนึ่งอย่างมากก็สามปี
เกิด
มากสุดก็สามปี
แต่เคยโดนตรงกลางๆมานะ
แกวิ่งไปทางขวาเนี่ยแกก็จบแล้วแกไม่ต้องวิ่งมาฝั่งนี้
ผมเคยโดนตรงกลางๆอ่ะ
ถ้าเจอมันก็เจอฝั่งนู้นน่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าฝั่งนี้อะยังไงมันฟาร์มโมเตลใช่ไหมมันจะวิ่งมาช้า
มีเสียงมามีเสียงมา มีเสียงมามีเสียงมาด้านซ้ายมือโอเคใช่ ค่อยๆกันนะใจเย็นนะ มาน่าจะมาคนเดียว
แล้วก็มาเดี๋ยวพวกแฝงเลยดิ
อาจจะเป็นแฝง
เพราะตอนนี้มัน18 นาที19 นาทีอะ
แสง
น่าจะใช่ น่าจะรอ
พวกแฝงมันน่ะพวกแฝงมันเกิดเร็ว อืมบางทีเห็นไหมล่ะ ที่เราเล่นกันน่ะ24 นาทีมันก็เกิดแล้วอะลองคิดดูดิ
ยังอยู่
คนมันยังไม่ออกอ่ะ คนมันยังฟาร์มอยู่อ่ะ
จ่านงด้าน
เห็นไหม เออ
ยังอยู่ด้านซ้ายมือเด้อระวังเด้อจ่านง ด้านซ้ายมือ เสียงเคาะแคกเคาะแคก รอปล้นเรากินหรือเปล่า
เหมือน
ด้านซ้ายมือตะกี้เสียง เดี๋ยวผมได้ยิน ซ้ายมือ
แกวิ่งไปแกวิ่งไปมันไม่มีอะไรละมีแต่ปอดนั่นแหละ
โอเค น่าจะเป็นบอท ไปก็เป็นห่วง ก็เลยเตือน
มีคนอยู่บนบ้านนะ
กลัวตรงหน้าต่าง ผมก็เคยโดนฆ่าจากหน้าต่างนะวิ่งมาตรงเนี้ย โอ้ คนแน่นอนว่ะ
คนก็โอ้โห
เสียงคนแน่นอน
คนชัวร์
สองคน
กำลังฟาร์มของบนบ้าน
สองคนด้วยซ้ำไปนะ ว้าว
มีระเบิดโยนเข้าหน้าต่างเลย
ก็วิ่งอ้อมไปดิ
เอาละเว้ย
ก็จะไปหยุดทำไมวิ่งอ้อมไป
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
วิ่งอ้อมไปแล้วก็ไปดักหน้ามันน่ะ
เอาละเว้ย เอาละเว้ยจ่าโหนงลุยเว้ยไม่สนใจ
อย่าว่า
มึงมา
อย่าหาว่าสอนนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาตัดสินใจ มันเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
เดี๋ยว
แล้วแต่แล้วแต่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะสับสนไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะสับสน
จะเอาก็เอาจะไม่เอาก็แล้วแต่ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ยคนเดียวต้องเข้าใจว่าสถานการณ์มันบีบคั้น <laughs> เป็นเราคนเดียวก็ต้องระวังตัวสูงอ่ะ
เนี่ยผมไม่ระวังนะให้ผมอ่ะผมวิ่งใส่ได้ผมอ่ะจริงนะลุง
ไม่มันก็ต้องดูแล บางทีตายง่ายเกินไปแทนที่จะได้ช่วยเพื่อนก็อดช่วย เก
ผมวิ่งใส่ได้ผม
มนี่มันเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีม
ไม่กลัวอะไร บางทีอ่ะอาจจะไม่ได้ยินเสียงขึ้นหรืออาจจะไม่ได้ยินเสียงไอ้นี่ก็ได้แล้วก็
มันก็พวก
เราเนี่ยคิดไปเองแล้วเราแต่งมาเองอ่ะเห็นไหม
มัน เฮ้ ยตะก
บางทีบอทเดินอยู่อ่ะ
ี้ ไอ้จาโนผมเห็นคนวิ่งผ่านข้างหน้าไปนะตะกี้เนี่ย
เห็นละ
เห็นเหมือนกันไหมเห็นเหมือนกันไหมตะกี้เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
เห็น
ใจเย็นใจเย็นอย่าไม่รู้ว่านักฆ่า
อ่ะเห็นแล้วมันยิงแกปะล่ะเห็นแล้วมันยิงแกไหม
แฝง ตัวแฝง
ไม่มันวิ่งตัดหน้าไป
หรือมันไม่เจอแก
มันวิ่งตัดหน้าไปมันไม่รู้ว่า
ตัวแฝงที่วิ่งลงมาจากบ้านเมื่อกี้อะผมว่า
ไม่นี่วิ่งมาจากวิ่งตามหลังกันมาเลยแหละตะกี้เนี่ย
อืม
แสดงอ๋อ
แต่แหลมันวิ่งมาจากบ้านหลังนั้นแหละ
ตอนนี้วิ่งประกบข้างอยู่เนี่ย
ตรงนั้นแฝงตรงนั้นบอก
โอ้ สงสารจ่าหนงกูเลยไอ้ห่าเจอคนเดียวด้วยไม่รู้ทั้งแฝ่งทั้งแฝงทั้ง
ซื อ
<laughs> รอบด้านรอบด้าน รอบด้านไปเอาให้รอดตัดสินใจเอา โอ้ข้างหน้าซัดกันหนักกันแล้วน่ะ
ๆอืม
เนาะ ข้างหน้านะ
ระเบิดระเบ้อ
โมเดิร์นนี่ไม่ ไอโมเดลเหรอ ไม่น่า
แกก็วิ่งอ้อมไปดิแกก็ไม่ต้องวิ่งไอ้นี่ไปไม่ต้องวิ่งอ้อมไอ้นี่วิ่งไปตรงกลางๆอ่ะ
โหดที่เป็น
วิ่งขวาไปวิ่งขวาไปซ้ายไม่ต้องวิ่งไปวิ่งขวาไปทางนู้น สนุก
ออกขวาเลย เพราะว่า
วิ่งขวาไปทางนู้น
ทางออกอยู่ฝั่ง
เออวิ่งขวาไปทางนู้นเร็วๆ กว่าที่มันจะมาถึงอ่ะ
มันน่าจะฟาร์มของกันอยู่นะ
ก็มันบวกกันอยู่ไงตรงนั้นน่ะใกล้ๆตรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทางออกอ่ะ
ไม่มีคนกดออก
วิ่งขวาไป
ไปแล้วครับเอาพั่วฟาดหัวมันเลยนะ <laughs> เจอแล้วฝากด้วยทีหนึ่งแหมไอ้ใครเอามายิงผมได้เนี่ยเจ็บใจผาย ยังไม่ทันได้มีโอกาสอะไรเลยเว้ยปืนดังแก๊กแก๊กแก๊ก SKS ยิงทีละนัดไปเจอปืนกลรัวครับเสร็จเลยครับ ไม่รอดอาวุธฟรีจบ
อันนี้อย่าหาว่าเราสอนนะ ก็แค่นี้ แนะนำให้
ไปแล้ว ได้เก็บของบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หรือ ไปตายดาบหน้า
มันจะมีเวลาเก็บอะไรตรงไหนลุง
ไปเอาตายดาบหน้าใช่ไหม
ลุงก็ช่างไปถามเขาแล้วเนาะ
ไม่ใช่พูดถึงว่า กลัวจะไม่ได้
เออมันไม่มีเวลาเก็บของแน่นอน
อะไรกับเขาเลยนะ เฮ้ยตะกี้นักฆ่าเรือบอทไปเนาะ
ไม่ได้ก็ให้เขารอดต่อไปนี่
ตะกี้นักฆ่าเรือบอทไปเนาะตะกี้เนี่ย
ไม่แน่ใจ
บอท
เนาะที่เห็นนอนอยู่เนาะ
บอทบอท
ตะกี้นอนอยู่เนาะแต่ใส่หมวกดีอยู่เหมือนกันนะ
บอทนี่คือ
นี่แหละ
คือถ้าลงมาสงสัยแน่นอนใช่ไหมบอกด้วยคนอ่ะ
จานงคิดเหมือนผมเลยเนี่ยเวลาคิดอะไรไม่ออกวิ่งแม่นตรงกลาง <laughs> ผมก็เหมือนกันเนี่ยคิดอะไรไม่ออกวิ่งตรงกลาง <laughs> แม่งไปตายดาบหน้าไว้ ตอนนี้คือตรงกลางมันเป็นเส้นที่ใกล้ที่สุดแล้วอ่ะ เราก็ไปตัดสินใจดีว่าเราจะแยกซ้ายแยกขวาอีกทีนึง ไปข้างหน้าไว้ก่อน ให้ใกล้ที่ทางจะออกแล้วค่อยไปหาเก็บเอา โอ้โห พืชไร่ก็ไม่หมูครับพี่น้อง ขนาดมาเอ้ย ข้างในก็มีว่ะ
คน
อุ้ยยังวิ่งอยู่เลย นี่ นี่นี่ล่วงล่วงล่วง ล่วง อย่าเลยเว้ยจ่าลงบอกกูมีปืนไอ้ยังมีพวกวิ่งอยู่ข้างบน <laughs> ปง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 เสียงวิ่งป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 ง น่าจะมีคนกำลังฟาร์มของอยู่ข้างบนอยู่เนาะ ตะกี้อ่ะ
กำลังฟังของ
ไปเอาให้รอด ตอนนี้เพื่อนก็เหลือน้อยด้วย ไป โอเคครับ
มีคนเกิดตรงนี้ด้วยนะ
โอเคครับ สถานการณ์บีบคั้นครับพี่น้องต้องเข้าใจด้วยบางที จะเอาไปฟาร์มก็เสี่ยงครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ เหลือมารอดได้มาหนึ่งคนก็ยังดีครับเป็นจ่าโหน่งเขารอดมาแล้วครับ โอ้โหผมโดนเข้ากลางกระบาลเลยครับโอ้โห sniper เลยครับ ยอดเยี่ยมจริง มาให้คนดูดูหน่อยขอบคุณครับสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ